ค่ะครูบาอาจารย์กิตติญานะคะ วันนี้เราจะมา พบกับคำถามที่ว่า เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้คืออะไรค่ะจากไพ่สามกองนะคะกองที่หนึ่ง สอง สามค่ะ ให้คุณตั้งสมาธิอธิษฐานจิตนะคะค่ะสัก สี่วินาทีค่ะเลือกไพ่ที่ชอบหรือเอ่อเลือกหินที่คุณรู้สึกถูกใจค่ะเดี๋ยวเรามาพบคำตอบกันนะคะค่ะ <laughs> เปิดมามันก็เหมือนอาจจะดูที่เขาเรียกว่า ดูไม่ค่อยดีนะคะนี่เหลือเรื่องราวดีๆค่ะคือคุณอาจจะมีเรื่องอะไรเบื่อๆเซ็งๆค่ะหรือสิ่งที่คุณคาดหวังมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังเลยอึดอัดใจอะไรบางอย่างหรือใครมา คอยจ้องจับผิดอะไรคุณค่ะขัดแย้งกับคนรอบข้างแต่สิ่งดีๆนะคะคือเขาเรียกว่าคุณยังอุดมสมบูรณ์นะคะมีกินมีใช้มีความสุขค่ะอย่างที่คุณเป็นค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะจากการงานที่คุณได้ทำมานานมันถึงเวลาแล้วเวลาเนี้ยคุณประสบความสำเร็จหรืออาจจะได้เขาเรียกว่า ได้เป็นผู้นำค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆอยู่เหมือนกันนะคะค่ะถึงอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันให้หงุดหงิดใจบ้างค่ะ กองที่สองนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ถึงคุณมีคนมีเงินนะคะค่ะการเงินการทองถือว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะจะมีคนเข้ามาหาค่ะ แสดงว่าไม่เหงาเดิมเนี่ยเหมือนจะเหงาแต่ไม่เหงาที่เคยเหงาจะไม่เหงานะคะค่ะถ้าปวด เขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพปวดหลังเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคุณจะได้เจอหมอที่ดีนะคะที่มาดูแลรักษาคุณค่ะก็มีความสุขนะคะเนี่ย ค่ะ มีความสุขเหมือนภาษาเด็กๆเลยค่ะแต่เขาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะหรือการเกิดใหม่ค่ะเป็นสิ่งที่ดีๆได้พบกับความสุขค่ะ คนที่ทำงานในลักษณะที่ที่เขาเรียกว่า งานที่ต้องแสดงความสามารถนะคะช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นนะคะ ค่ะ โดดเด่นจนกระทั่งอาจจะมีคนมาจับตามองคุณหรือว่ามีแฟนคลับค่ะหรืออาจจะมีใครเข้ามาดูเนี่ยเพื่อเขาอาจจะลอกเลียนแบบก็ได้นะ ค่ะ เหมือนจะได้รับ ของขวัญของฝากนะคะ ค่ะ มีคนจะมาหยิบยื่นไมตรีให้หรือบางคนอาจจะได้เจอ คนมาชอบชื่ออาจจะอายุ ดูแล้วเหมือน ก็ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ มันก็มีอาจจะมีเรื่องร้อนใจอะไรอยู่นะคะที่คุณอาจจะต้องเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรจากใครแต่เท่าที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยค่ะถึงคุณมีปัญหาอะไรนะคะคุณก็ผ่านได้เพราะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ดีๆมันมากกว่าสิ่งที่ ไม่ดีค่ะ ค่ะก็ไพ่กองที่สามที่คุณได้เลือกไว้นะคะ ค่ะ ลักษณะนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่เหมือนนักรบอะค่ะพร้อมที่จะผจญออกผจญภัยหรือปกป้องคนที่เขารักค่ะ แต่คุณเป็นคนสตรองนะคะค่ะเป็นคนลักษณะใจเด็ดค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันหมายถึงการสิ้นสุด ของความมืดค่ะถึงเวลาแล้วแห่งการเริ่มใหม่สื่อถึงความหวังค่ะการสร้างรากฐานที่มั่นคงมีอนาคตที่สดใสค่ะถือว่าเป็นกองที่ดีเลยนะคะค่ะ หนึ่งดาบค่ะใบนี้มันหมายถึงก็บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของไอเดียหรือแรงบันดาลใจใหม่ที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันหรือแบบ อยู่ดีเราคิดขึ้นมาได้ ค่ะ ในเอ่อไอ้ปมกอเดียนในภาพเนี่ยมันก็หมายถึงว่า สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จค่ะแสดงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ จากสิ่งเดิมๆเหมือนสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะ ชีวิตอยู่ในช่วงชีวิตที่ไม่ดีแต่จากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะคะค่ะแต่คุณอยากเขาบอกว่าเออยังไงคือการที่เรามีสิ่งดีๆอยู่ข้างหน้าบางทีเรามองไม่เห็นค่าแล้วเราไปมองคาดหวังอะไรในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงค่ะ เออไพ่ Tower บางทีเรามองว่าสิ่งที่ร้ายนะมันเหมือนตึกที่มันถล่มแล้วมันพังลงค่ะแต่เขาบอกว่ามันสู่ขั้นพื้นฐานแล้วแต่มันก็พร้อมที่อาจจะเริ่มต้นสร้างใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะก็จบ ทั้งสามกองนะคะก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะคะหรือมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ค่ะไพ่ อันนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ